สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูกบพีเอสอ่างศิลานะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าครูกบจะนำรถคันนี้ไปมอบให้กับลูกค้าที่ไหน ตามครูกบไปนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากชลบุรี เมืองหลวงของเราเองก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ นี่คือลูกค้าของเราพี่พนิดานะคะ ที่ซื้อรถจากพีเอสอ่างศิลา อยากให้พี่พนิดาบอกนิดนึงว่า ตอนจองรถเห็นรถหรือยังเอ่ย
ตอนจองยังไม่เห็นรถค่ะ
ยังไม่เห็น และตอนจัดไฟแนนซ์เห็นรถยัง
ตอนจัดไฟแนนซ์ก็ยังไม่เห็น
ก็ยังไม่เห็นนะคะ จนวินาทีเนี้ยมารับรถ
ใช่ค่ะ
เห็นรถแล้วใช่ไหมคะ
เห็นรถแล้วค่ะ
และเป็นไงบ้างคะเจอรถ
สวยมากเลยค่ะ
สวยบรรดาที่รถจอดในอพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะคะ เยอะแยะ รถใครสวยที่สุด
รถเราสวยที่สุด
รถสวยที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครูกบก็นำรถมาให้ละนะคะ
ค่ะ
ตอนที่จัดไฟแนนซ์จริงๆ ก็ขับมาให้ดูแหละ แต่รีบแต่ก็ไม่ได้ดูอีก
แต่ว่า ไม่ได้ดูค่ะ
ชวดอีกไม่ได้ดูอีก บอกวีรกรรมนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคสของเรา
นานมากค่ะ
ทำไมว่านานมาก
ประกันสังคมอะไรต่ออะไรเอกสารไม่ผ่าน
ปัญหาอุปสรรค
ใช่ เยอะมากค่ะ
นะคะ เกือบจะถอดใจหรือยังคะตอนนั้น
สุดๆแล้วค่ะ ไม่อยากทำแล้ว <chuckles> ไม่อยากเอาแล้วไม่อยากได้แล้ว
สุดๆไม่อยากทำแล้วไม่อยากเอา แล้ววินาทีสุดท้ายที่คิดว่าเฮ้ยคุยกันแล้วบอกว่าจะซื้อเต็นท์พี่แน่นอนของพี่กบแน่นอนหรือ พีเอสอ่างศิลาเนี่ย อะไรคะที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากไปซื้อที่อื่น อยากซื้อ
คือ
พีเอสอ่างศิลาอย่างเดียว
สวยค่ะเคยเห็นหลายที่แล้วค่ะดูไว้หลายที่แต่ว่าเห็นรถครูกบสวยแล้วก็ราคาไม่ค่อยแบบแพงเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อ๋อราคาไม่แพงเนาะ แล้วอยากบอกอะไรกับคนอื่นที่กำลังมองดูรถอยู่
ที่นี่สวยแล้วก็บริการดีค่ะใช่ค่ะ
บริการดีนะคะ
ดันหมดเลยค่ะนานมากกว่าจะผ่านก็ดันค่ะ
ดันหมดเลยเพราะว่า 2 เดือนรอจน2 เดือนนะคะลูกค้านะคะลูกค้าเคสที่ซื้อแจ๊สจากเราไปนะคะแจ๊สรุ่น
ใช่ค่ะ
SVP 15 นะคะก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะตั้งแต่จัดไฟแนนซ์ครั้งแรกเลยจนรอประกันสังคมนะคะ
ใช่
ให้มีประกันสังคมก่อนรอ2 เดือนคิดดูว่าลูกค้ารอเรา2 เดือนเพราะอะไร
รถสวยค่ะถูกใจค่ะ
รถสวยนะคะ ถูกใจก็เลยต้องรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะที่เห็นรถว่า
ใช่
สวยแล้วก็ถูกใจแล้วก็บริการดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็อยากให้เป็นกระบอกเสียงฝากบอกคนอื่นนิดนึงนะคะ
ถ้าสนใจนะคะสนใจร้านนี้เลยนะคะร้าน พีเอสอ่างศิลานะคะมีรถบริการดีค่ะสวยค่ะแล้วก็ ดูแลดีมากค่ะ
ดูแลดีมาก
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ